สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ พามา ดูอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ วันนี้จะพาน้องแขกครั้งแรกนะคะที่ไป ตรงแหล่งที่เขาขาย ฟักทองฮาโลวีนนะคะฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นครั้งแรก ที่เขานั้นจะไป ฮาโลวีนนะคะ เขาก็จะมีการมาขายฟักทองเราจะไปสวนฟักทองกันค่ะ ดีค่ะ หนูน้อย Are you ready? อากาศเริ่มเย็นแล้วใส่เสื้อแขนยาวขายาวแล้วก็ถุงเท้า <laughs> แม่จัดมาเต็มนะคะ อากาศเริ่มเริ่มเริ่มเย็นวันแรก It's the first day, right, Daddy?
First what?
First day for the weather is getting cool.
Yeah, it's getting it. Well, it's getting nice.
นะคะ อันนี้ก็คือ อ่าสวนฟักทองอยู่ ไม่ไกลจากบ้านนะคะ เราไปกันค่ะ ที่เท็กซัสนะคะ บรรยากาศตอนนี้วันเสาร์ประมาณ สิบโมงเออสิบเอ็ดโมงนะคะ
It's seventy-three degrees.
ค่ะ มาถึงแล้ว ค่ะ
If we were to go in a restaurant, I'd just feel uncomfortable the whole time. It'd be worse.
ตอนนี้มาถึงลานฟักทองแล้วนะคะ ครั้งแรกที่พาน้องแคลร์มานะคะ เด็กๆเยอะ นะคะ เขาก็จะมี photo spot นะคะ ที่คุณนั้นสามารถที่จะ ถ่ายรูปได้นะคะ Yeah นะคะ มีแหล่ง สำหรับการถ่าย รูปนะคะ ฟักทองมี มีทั้งตัวใหญ่แล้วก็อันเล็กนะคะ ฟักทองนี้เนื้อเขาเละๆนะคะ จะกินไม่อร่อยนะคะ จะไม่เหมือนฟักทองบ้านเรา ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะ เขาจะมีราคาบอกเลยนะคะเพื่อนๆว่าเท่าไหร่ นี่ก็ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากๆก็ฟักทองตัวเล็ก ตาประหลาดนะประหลาดนะคะเพื่อนดู หน้าตา ไม่น่ารักเลย อันนี้เหมือนอะไรอะ <laughs> หน้าตาเขา ลูกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อน นะคะ อันนี้ลูกละประมาณ อ่าสี่สิบเหรียญนะคะ หรือว่าประมาณพัน พันสามพันสี่นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูเด็กๆเยอะนะคะ เด็กๆเยอะมาก เด็กๆเยอะ ค่ะน้องแคร์ได้ตัวเล็ก อันนี้ก็ฟักทองตัวเล็ก หนูได้ฟักทองเหรอคะลูกอ๋อกินไม่ได้นั่นน่ะ Cutie you put to the mouth put to the mouth <laughs> หนูกินไม่ได้หนูกินไม่ได้ หนูได้ฟักทองเหรอลูก ลมแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้ลมแรง เพราะบ้านติดทะเลนะคะเพราะบ้านติดทะเลแล้วก็จะลม กระหึ่มมากเลยนะคะ เขาก็มีตะกร้านะคะ ตะกร้ารถเข็นเจอเพื่อนเล่นใหม่แล้วนะคะนี่ก็คือ scarecrow ก็คือเหมือนตัวน่ากลัวน่ากลัวนะคะ แต่คนนี้ไม่กลัวนะคะ คนนี้ชอบค่ะ หนูชอบ สวัสดีค่ะ Where we going? วันนี้มาพาน้องแคลร์หรือหนูน้อยนะคะ มา ที่สวนฟักทอง ตอนนี้ใกล้ ฤดูกาลฮาโลวีนแล้วนะคะ เขาก็จะมี การมาขายฟักทองนะคะ ฟักทองก็มีราคา อันนี้ก็คือวันศุกร์นะ ก็คือของก็ยังไม่เยอะมากนะคะ คนจะเยอะตอนวันเสาร์อาทิตย์ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีซุ้ม Cutie what the hand in stuck in there?
Stuck? No, that's not. She just uh, grabbed stuff.
อืม น้องแคลร์เป็น ladybug นะคะ <laughs> Yeah, take video now. อ่า
Jack-o'-lantern. Hello, jack-o'-lantern.
ราคาฟักทองไม่ถูกนะคะ อยู่ที่ประมาณลูกละสามร้อยนะคะ สามร้อยบาทขั้นต่ำนะนะคะ ลูกใหญ่ก็จะแพงนะคะ ให้ดูบรรยากาศ